ความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งเฟส 4 สวัสดีทุกท่านครับสำหรับวันนี้เป็นข่าวจากกระทรวงการคลัง ฉบับที่ 7/2565 วันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2565 เรื่องกระทรวงการคลังยังอยู่ระหว่างพิจารณาการดำเนินโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ตามที่ได้มีกระแสข่าวว่าจะมีการเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 ในวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2565 โดยให้ประชาชนกลุ่มเก่าที่เคยได้รับสิทธิ์กดยืนยันสิทธิ์และให้ประชาชนกลุ่มใหม่จำนวน 5 ล้านคนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนั้นไม่เป็นความจริง ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ โฆษกกระทรวงการคลังขอชี้แจงว่าขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดการดำเนินโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 อาทิจำนวนสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมโครงการ วันแรกที่จะเปิดรับลงทะเบียนซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะสามารถเปิดรับลงทะเบียนได้ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 และสำหรับวันเริ่มใช้สิทธิ์โครงการคาดว่าจะอยู่ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เป็นต้นไป ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับรายละเอียดโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 ผ่านช่องทางการประชาสัมพันธ์ต่างๆของกระทรวงการคลังต่อไป ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือสาระความรู้ที่จะนำมามอบให้แก่ทุกท่านกันต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ